สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะค่ะวันนี้นะคะการจะมาแบ่งปันวิธีการทำซอสกะปิแบบง่ายๆค่ะเก็บเอาไว้ทำผัดอะไรนะผัดกะปิพอเวลาเราผัดเราก็หยิบออกมาแล้วก็ผัดได้เลยนะคะรวดเร็วทันใจจ้าค่ะวัตถุดิบนะคะแน่นอนเลยค่ะการจะใช้กะปินะคะกะปิของการอ่ะมันมีสองสี การก็จะใช้สองสีเลยจริงๆมันก็เป็นกะปิแกงกะปิตำน้ำพริกอะค่ะได้หมดเลยนะคะแต่มันมาจากคนละที่อันนี้เป็นกะปิใต้ใต้แท้ๆเลยนะคะจากกระบี่อันนี้เป็นกะปิจากประจวบ <laughs> นี่เลยค่ะเอาสองสถานที่มาผสานกันใครไม่มีสองสถานที่ไม่เป็นไรค่ะใช้ได้เหมือนกันค่ะปริมาณกะปิที่การใช้ค่ะสองร้อยกรัมหรือสองขีดนะคะน้ำตาลทรายค่ะการจะใส่น้ำตาลทรายนะคะเพื่อตัดรสค่ะน้ำตาลทรายมันจะให้รสชาติความแบบหวานแหลมเนาะเพราะว่าในกะปิมันมีความเค็มอยู่แล้วถ้าเกิดเราใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปอ่ะน้ำตาลมะพร้าวมันมีความเค็มไงเออมันมีเกลือเป็นส่วนผสมมะนาวจะเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมนะวัตถุดิบนะคะมีเท่านี้ค่ะไปค่ะลงมือทำกันค่ะการจะใส่น้ำมันพืชค่ะลงไปนะคะพอประมาณนะคะไม่ต้องเยอะใช้ไฟกลางๆค่อนไปทางอ่อนนะคะน้ำมันร้อนเราก็เอากะปิใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดค่ะการจะผัดกะปิกับน้ำมันนะคะ ให้กะปิมันมีความหอม เนี่ยกะปิใต้มันแห้งมากเลยอ่ะ นี่แหละค่ะบอกเลยค่ะ ทำซอสกะปิทีไรนะกลิ่นนู่นโชยไปยันท้ายบ้านนู่นน่ะ <laughs> มาแล้วค่ะกลิ่นกะปิแรงได้ใจ หอมมากเลยไฟอ่อนๆนะคะจังหวะนี้ พอกระทะเริ่มร้อนจัดแล้วปรับเป็นไฟอ่อนๆค่อยๆผัดไปก่อนค่ะให้มันส่งกลิ่นหอมแบบว่าเต็มที่อ่ะเขาเรียกว่าเต็มที่ เนี่ยค่ะ บอกเลยค่ะกระจรกระจายมาก ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ กะดูนะคะ ให้มันพอดีกับความข้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าการจะให้ระดับความข้นของน้ำซอสนะคะอยู่ประมาณไหนนะคะ ค่อยๆใส่ค่อยๆทยอยใส่นะคะ กระจายค่ะเขาเรียกว่าละลายเนาะละลายกะปิ เนี่ยค่ะประมาณหนึ่งแก้วอะค่ะน้ำที่ใส่ลงไปนะคะ เยอะเหมือนกันนะสองขีดสองร้อยกรัมค่ะ นี่เกิน สามสี่ จานแน่นอนค่ะไฟอ่อนๆนะคะตอนเคี่ยวเพราะว่าเดี๋ยวพอเวลามันเดือดนะคะมันจะกระเด็นกระโดดนะคะ การว่าทำวิธีนี้มันสะดวกสบายดีเห็นไหม ให้มันเละเป็นขี้โคลนไปเลยแล้วก็ค่อยๆทยอยน้ำเติมน้ำไปนะคะ การจะค่อยๆทยอยเติมน้ำไปนะคะ นี่แรกๆนะคะ การจะให้ความเหลว อยู่ประมาณนี้ เอาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ การจะใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายอย่าใส่พรวดทีเดียวสองช้อนเลยนะ ให้ลองชิมดูก่อน เพราะว่ากะปิแต่ละบ้านอะความเค็มมันจะไม่เท่ากันนะคะ การตวงไว้สองช้อนนะ เดี๋ยวการลองใส่ไปแค่หนึ่งช้อนก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาชิมรสกันก่อนนะคะ อืมของการอ่ะ พอดีเลยค่ะ ถ้าการใส่สองช้อนนะคะ นี่ มันก็จะตัดรสเค็มของกะปิ ไฟอ่อนๆค่ะ ค่อยๆเคี่ยวไปนะคะ ต้องคนตลอดนะ ลดการกระเด็น พอเวลามันเดือดนะด้วยความแค่น่ะ มันจะกระเด็นออกมานะคะ แล้วลองชิมรสชาติดูค่ะ อ่า โอเค ของการได้ที่ละ มันจะเบาเค็มลง แต่ว่ามันไม่ได้ออกหวานนะคะ ลองปรับดูนะคะ ค่ะ ก็จะเคี่ยวนะคะ ให้มันแข็งขึ้นอีกนะคะ มาเคี่ยวน้ำตาลละลายชิมรสชาติได้ที่แล้วนะ เราก็จะบีบมะนาวค่ะ เพื่อทำการตัดรสนะคะ ลงไปค่ะ สักประมาณหนึ่งซีก เออ ของการมันสองขีดนะ ของการจะใส่สักประมาณสองซีกค่ะ บีบมะนาวใส่ลงไปสักสองซีกนะคะ เนี่ยกลิ่นของมะนาวมันจะหอมสูสีขึ้นมากับกลิ่นกะปิ <laughs> เขาเรียกว่าสูสีเลย การจะเพิ่มน้ำตาลทรายนะคะ อีกหนึ่งช้อนค่ะ ต้องคอยคนนะคะ คนตลอดอะค่ะ เพื่อลดความกระเด็น อ่า เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าการจะทำซอสกะปิประมาณไหนนะคะ ความแห้ง ค่ะ การก็จะได้น้ำซอสกะปินะคะ แบบแข็งๆแบบนี้ค่ะ อ้าวค่ะ รสชาตินะคะ กลมกล่อมมากเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยากนะคะ ระวังเรื่องการกระเด็นด้วย อ้าว นี่เลยค่ะ แต่ทำทีเดียวค่ะ สามารถเก็บไว้ใช้อะค่ะ ใส่กระปุกใส่ตู้เย็นนะคะ ยาวๆเลยค่ะ นี่ เราจะทำเมนูไหนๆนะคะ ก็อร่อยเลิศมากค่ะ จริงๆอะถ้าเกิดใครเคี่ยวให้แห้งกว่านี้ก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่เลย แบบนี้เลยนะคะ อ่า เมนูต่อไปคลิปต่อไปนะคะ เมนูต่อไปค่ะ การจะเป็นเมนูเกี่ยวกับผัดกะปินี่แหละค่ะนะคะ เอามาให้ชมกันค่ะว่าหน้าตาน่าทานขนาดไหนนะคะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ